อ่า โอเคนะครับ อ่ะ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างบ้านนะฮะ ขนาดเล็กนะฮะ นี่ ของที่ต้องใช้ก็เตรียมประมาณนี้เลยนะฮะ อันดับแรกเราต้องปึ๊บปึ๊บวาง แล้วเอาอันนี้ อ่ะ เออ เออ ถูกแล้ว ถูกแล้ว แล้วเอาไม้สแลบตรงนี้ เออ ตรงนี้ ตรงนี้ เออ แป๊บนึง โอเค เออ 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 แป๊บนึง เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เออ นี่ อ่า ประมาณนี้นะฮะ เราก็ เอาอันนี้มาตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้นะฮะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเราก็ เอาสแลบปิดตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ ให้มันเป็นบ้านขนาดเล็กอันนี้ แล้วก็ติดตรงนี้นะคะ เป็นไฟ แหลกหน่อยนะฮะ เอ๊ะ เออ ตรงนี้ ช่างมันแล้วกันนะ จะติดก็ได้นะฮะ จะติดก็ได้ ไม่ติดก็ได้นะฮะ แต่มันติดไม่ได้ อ่ะ ช่างมันแล้วกัน เราข้ามเลย เดี๋ยวอันนี้ เออ แป๊บหนึ่ง เอาใหม่ อ่ะ โอ้โห เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ เอาปุ๊บ อย่างงี้ ตึ๊บ โอ้ เอาน่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ใช่ปะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอลองทำใหม่ก่อน อ๋อ โอเค กลับมาอีกรอบนะฮะ อ่ะ หลังจากที่เมื่อกี้โฆษณา เอาใหม่แป๊บหนึ่ง อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ แล้วเริ่มต้นใหม่เลยนะฮะ เอาใหม่เผื่อใครไม่ทัน นี่ เอาอย่างนี้ เอ่อ นี่ อ่า ได้แล้ว ก็จะปึ๊บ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  อย่างนี้ได้เลยนะฮะ แล้วต่อไปเราก็วางสแลบตรงนี้นะฮะ อ๋อ นี่ เอานี่ จะได้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เอาอันนี้มาวางไว้นี่ แล้วก็เอาอันนี้นะฮะ มาวางไว้ตรงนี้ นี่ ตรงนี้แล้วก็เอาไฟมาปิดแล้วกันนะ อืม อ่าปัก ช่างมันแล้วกันนะ แล้วก็เข้าไปตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่เขาจะต้องให้เราเตรียมนี่ด้วยนะฮะนี่ ต้องเตรียมด้วย อืมได้นะฮะ ได้เปล่าไม่รู้ลองปลูกพืชดูก่อนแล้วกัน อันนี้ปลูกพืชเออรู้อยู่แล้วแหละว่าไอ้นี่เราต้องเอา ไอ้นี่ นี่ เออยังไงนะ ยังไงเนี่ย อืมลองเอาใหม่ดู อ่ะเอาใหม่ ถ้าเอาน้ำวางก็มันก็จะเกะกะตรงนี้สิ อืม น่าจะไม่ค่อยได้นะเนี่ย อ่ะวางน้ำเลยแล้วกัน ตรงนี้ อ่า ตรงนี้วางไป อืมได้แล้ว มา ไหนวะอ๋อไหนละ นี่ ปึ๊บอันนี้ ปึ๊บ โอ้ นี่ แล้วก็โอ้ แป๊บหนึ่ง จะไปขุดตรงนี้ทำไมกัน โอเค ปิดเออ ห้ามตรงนี้เด็ดขาดโอเค ไม่งั้นเดี๋ยวมันท่วม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะ ตรงนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะ แล้วก็เอา ปึ๊บปึ๊บอ่า นี่ขึ้นมานะฮะ ขึ้นแล้วก็ลงปึ๊บอย่างนี้ปิด ข้างล่างนะฮะก็จะเป็นก็ ก็จะเป็นในนี่พวกกล่องอะไรพวกนี้นะฮะ กล่องค้ากล่องอะไรพวกนี้ วางนี้แล้วกันโคตรติดกะเลย อ่าคราวนี้นะฮะบ้านขนาดเล็กของ เออแบบยังไม่แต่ติดกับวางไฟนะติดติดใจกับวางไฟกันวางไฟแล้ว ได้ไหม โอ้ ตรงนี้ โอเคแป๊บวางตรงนี้ โอเคนะคะบ้านก็เสร็จแล้วนะฮะโอ้มืดเดี๋ยวต้องรอให้เช้า อ่ะโอ้โห โอ้ เอาใหม่ อ่า ปิดไป เมื่อกี้มันมันตื่นมาแล้วมันบั๊กนะฮะ ตื่นมามันบั๊กแล้ว เอาที่ให้มันกว้างๆหน่อย ให้มันนอนได้พออ่ะ วันนี้ อ่ะ เรียบร้อยบ้านที่แสนสุข อ่ะ โอเค เราก็วางพวกดอกไม้อะไรพวกนี้วางไว้นะฮะ อะไรก็ได้อ่ะ ดอกไม้สวยๆอ่ะ ตอนนี้นะฮะ บ้านที่เล็กๆของเราก็เสร็จแล้วนะฮะ อ่ะ ซึ่งบ้านนี้ก็เหมือนจะเล็กที่สุดแล้วนะฮะ ไกลเลยอ่ะ แต่ตัวเขียวๆข้างบนไม่ต้องสนใจนะเออ อันนั้นไม่เกี่ยว เดี๋ยวที่บ้านนะฮะอ่ะ นี่ แค่นี้นะฮะเราก็จะได้บ้านแล้วโอเคนะฮะก็วันนี้นะฮะผมก็มีแค่นี้แหละฮะมาสอนสร้างบ้านขนาดเล็กนั่นแหละฮะโอเคก็ได้เวลาสมควรแล้วนะที่ผมจะต้องไปเอาละ ไปแล้วครับไปละบ๊ายบาย